สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะเป็นสำนวน idioms วลีสั้นๆ หรือคำแสลงนะคะ ภาษาอังกฤษที่ใช้กันบ่อยๆ ในปัจจุบันค่ะ Mind your own business. Mind your own business. แปลเป็นไทยว่าอย่าเผือกค่ะ ไม่ใช่เรื่องของตัวนะคะ Mind your own business. You bet. You bet. แปลว่าได้แน่นอน Sure. You bet. It's not that bad. มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น It's not that bad. It's not that bad. ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ I'm dead. I'm dead. ประโยคนี้แปลว่า โอ้ยขำไม่ไหว ตลกอ่ะ ฉันขำไม่ไหวหัวเราะแบบตัวงอเลยค่ะ ไม่ได้แปลว่าฉันตายนะคะ I'm dead แปลว่าหัวเราะไม่ไหวแล้ว ต่อมาวลีนี้ค่ะ Sleep on it. Sleep on it แปลว่าขอเวลาตัดสินใจค่ะ Sleep on it ลองมาดูเป็นประโยคนึงนะคะ I'll sleep on it. I'll sleep on it. ฉันขอเวลาตัดสินใจสักหน่อยละกัน I'll sleep on it. I'll sleep on it. Salty. Salty ถ้าเป็นสแลงจะแปลว่าหงุดหงิดค่ะ โดยปกติแล้วที่เรารู้ๆกัน salty จะแปลว่าเค็มใช่ไหม แต่พอมาเป็นสแลงแบบศัพท์ใหม่ศัพท์วัยรุ่นจะแปลว่าหงุดหงิดค่ะ ตัวอย่างประโยค Are you salty because you lost the game? Are you salty because you lost the game? ที่หงุดหงิดเนี่ย เพราะว่าเล่นเกมแพ้ว่างั้น เล่นเกมแพ้ใช่ไหมเลยหงุดหงิดเนี่ย ต่อมา snatched. Snatched แปลว่าเป๊ะปังนะคะ เป๊ะมากปังมาก Snatched ตัวอย่างประโยคเนาะ Your outfit is so snatched. Your outfit is so snatched. ชุดคุณเป๊ะปังมาก เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยเป๊ะปังมาก Sick. Sick แปลว่าเจ๋งค่ะ Sick ถ้าเป็นสแลงนะ แต่ปกติที่เรารู้คือ sick จะแปลว่าป่วยใช่ไหม พอเป็นสแลงนะ เป็นศัพท์ใหม่นะ ก็จะแปลว่าเจ๋งค่ะ ลองดูตัวอย่างประโยค Wow, that's so sick.
Wow, that's so sick. โอ้โห โคตรเจ๋งเลยนั่นมันเจ๋งมากเลยนะน่ะ That's so sick ไม่ได้แปลว่าป่วยมากนะ ดูบริบทตอนพูดด้วย ต่อมาคำว่า look look เป็นสแลงแปลว่า ฟังนะ look ฟังนะ จากปกติที่แปลว่าดูใช่ไหม พอมาเป็นสแลง look ฟังนะ ตัวอย่างการใช้ look นะคะ Look, I have told you that don't come here anymore. ฟังนะ ฉันบอกแกแล้วว่าอย่ามาที่นี่อีก Look, I have told you that don't come here anymore. ต่อมา give you a bell. Give you a bell แปลว่า แล้วฉันจะโทรหานะ Give you a bell. Damn gorgeous. Damn gorgeous แปลว่าโคตรสวย สวยมากนะคะ เป็นศัพท์ใหม่วัยรุ่นใช้นะ จากปกติที่ oh so beautiful นะคะ ถ้าเกิดได้ยินว่า damn gorgeous คือแบบ โอ้โห โคตรสวยเลยอะ Chicken chicken ถ้าเป็นสแลงจะแปลว่าขี้ขลาดนะคะ เป็นคนขี้ขลาดตาขาว จากที่เรารู้กัน chicken แปลว่าไก่ใช่ไหม พอเป็นสแลงจะแปลว่าขี้ขลาดนะคะ It's just a spider, you chicken. It's just a spider, you chicken. มันก็แค่แมงมุมอ่ะ แกขี้ขลาด No cap. No cap ไม่จ้อจี้ จริงจังนะ ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย No cap. Fancy. Fancy แปลว่าต้องการ Fancy ตัวอย่างการใช้ fancy นะคะ Do you fancy a drink this evening? Do you fancy a drink this evening? อยากดื่มไหมเย็นเนี้ย Do you fancy a drink this evening? I'm weak. I'm weak แปลว่าขำกลิ้ง ความหมายเดียวกับ I'm dead นะคะ แบบ โอ้ย หัวเราะจนหมดแรง อ่อนแรงไม่ไหวแล้ว ขำกลิ้งนะคะ On fleek. On fleek ปังมาก On fleek ความหมายเดียวกันกับคำก่อนหน้านั้นนะคะ Snatched. All set. All set พร้อมแล้ว All set.
No biggie. No biggie ไม่ใช่เรื่องใหญ่ No biggie สบายมาก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ No biggie. Chop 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 รีบๆเข้า เร็วๆเข้า Chop chop อันนี้จะเห็นพูดบ่อยนะคะในหนังเนาะ Chop chop. Same here. Same here คิดเหมือนกัน ตรงนี้ก็คิดเหมือนตรงนั้นแหละ Same here. แกคิดเหมือนกันไหม Same here. I'm done. I'm done. พอกันที ฉันไม่เอาอีกแล้ว I'm done. Bail. Bail เบี้ยวนัด ความหมายเดียวกันกับคำว่า cancel นะคะ ก็คือยกเลิกนะ เช่น Sorry friends, I have to bail tonight. โทษทีนะเพื่อนๆ ฉันต้องยกเลิกนัดคืนนี้อ่ะ ต่อมา dope dope แปลว่าดีมาก สุดยอดนะคะ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น That movie was so dope. อู้หนังเรื่องนั้นสุดยอดไปเลย Bro bro ใช้เรียกแทนว่าพี่ชายหรือน้องชายนะคะ ส่วนใหญ่เป็นศัพท์ของวัยรุ่นอเมริกันนะคะ Hey bro หวัดดีพี่ชายหวัดดีน้องชายนะคะ You go girl. You go girl. ต้องอย่างนี้สินะคะ เป็นวลีที่ให้กำลังใจนะคะ เด็กสาวต่างๆค่ะ You go girl. อย่างนี้สิสาว Slay Slay แปลว่าฟาดมากนะคะ Slay ฟาดมันดีมาก มันเลิศมาก มันฟาดมาก Slay. She really slayed her performance last night. การแสดงของเธอเมื่อคืนนี้มันฟาดมาก Hit the hay. Hit the hay แปลว่าเข้านอนนะคะ เป็นวลีนะ แปลว่าเข้านอน Hit the hay สำนวนเนาะวลีสิ ต่อมา ex ex แปลว่าเก่านะ จะใช้เกี่ยวกับแฟนเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่านะคะ ex นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า wife, boyfriend, girlfriend นะคะ อย่างเช่น my ex boyfriend. My ex boyfriend แฟนเก่าของฉันนะคะ ถ้าพูดว่า my ex my ex ก็คือแบบ เออ คนรักเก่าอ่ะ คนเก่าของฉันเอง my ex นะ สั้นๆนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายนะคะ ตามไปกด follow กดไลค์ที่เพจให้ด้วยค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยคือเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ at ห้าสิบเก้า abc นะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.